สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิชัยศรีสวัสดิ์ วันนี้ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามในโครงการ จิตอาสาลูกเสือเนตรนารีจราจร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยากทราบว่าบรรยากาศการอบรมเป็นอย่างไร ไปเชิญรับชมกันได้เลยครับผม กราบสวัสดีท่านรองผู้อำนวยการ วันนี้ กิจกรรมลูกเสือจราจร บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ กิจกรรมลูกเสือจราจรของโรงเรียนบ้านอรุโณทัยในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอีกอันหนึ่ง ที่เรามุ่งส่งเสริมทางด้านจิตอาสาให้กับนักเรียน ซึ่งในการอบรมในวันนี้ เราก็จะมีวิทยากรจากหน่วยงานภายนอก โรงพักนาหวาย ได้ส่งวิทยากรที่มีความรู้มาให้ความรู้แก่นักเรียน เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพ เพื่อที่จะเพิ่มความรู้ให้นักเรียนสามารถออกไปปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ กับชุมชนกับตัวของโรงเรียนครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีคุณครูอานัทสีเหลืองด้วยนะครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณครูอานัทเกี่ยวกับ วัตถุประสงค์ เป้าหมายและประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับเกี่ยวกับการอบรมจราจรลูกเสือเนตรนารีในครั้งนี้นะครับ คุณครูอานัทครับ เป้าหมายในการจัดอบรมครั้งนี้เพื่อประโยชน์อะไรครับ
ประโยชน์เพื่อให้ นักเรียนลูกเสือเนตรนารีมาช่วยงานของทางโรงเรียน ช่วยครูเวรในการดู รถ และการข้ามถนนของนักเรียนที่มาโรงเรียนให้มีความปลอดภัยครับ
ครับ ครับผมและวันนี้มีนักเรียนมาร่วมทั้งหมดกี่คนครับผม
วันนี้มีลูกเสือที่เข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบห้า คนครับ
เป็นนักเรียนชั้นอะไรบ้างครับผม
นักเรียนระดับชั้นป ห้า และป หก ครับ
และนักเรียนชั้นป ห้า ป หก นี้คัดเลือกมาจาก คัดเลือกมาจากอะไรครับ
คัดเลือกมาจากการอาสาสมัครของนักเรียนเองครับ โดยการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนมาสมัครครับ
และบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างบ้างครับสนุกไหมครับผม
บรรยากาศวันนี้ นักเรียนได้ความรู้ในการกฎหมายจราจรและสัญญาณมือเพื่อใช้ประโยชน์ของทางโรงเรียนเป็นอย่างดีครับ
สรุปแล้ววันนี้ประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับติดตัวไปตลอดคืออะไรบ้างครับวันนี้
ประโยชน์ที่ได้รับที่ใช้ในการติดตัวตลอดของนักเรียนลูกเสือที่เข้ามาอบรมนะครับจะได้ไปช่วยหมู่บ้านในการดูแลงานจราจรของหมู่บ้านและช่วยดูแลความปลอดภัยของ นักเรียนและชุมชนที่เข้ามา ในการ มาเรียนหนังสือครับ
ขอบคุณคุณครูอนัทสีเหลืองมากครับผม อ่าสวัสดีครับนักเรียนหนูชื่ออะไรบ้างครับวันนี้
หนูชื่อเด็กหญิงอาจือเซี่ยหยางค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุวิมลแซ่หลีค่ะ
อ่าจากการอบรมวันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
รู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ
โอ้ดีมากเลยครับและจากการอบรมครั้งนี้นักเรียนคิดว่าได้ประโยชน์จากการอบรม เรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องจราจรค่ะ
จราจรเนาะ แล้วก็เรื่องอะไรอีกลูก กฎหมายจราจร
กฎหมายจราจรค่ะ
อ่า คุณตำรวจพูดเกี่ยวกับกฎหมายจราจรนักเรียนต้องทำยังไงบ้างครับเวลา ขี่มอเตอร์ไซค์ นักเรียนต้องดูยังไงครับ
ต้องระวังค่ะ
ต้องระวังด้วยใช่ไหม
ต้องต้องดูทางด้วยค่ะ ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ
อ่าโอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมจิตอาสาลูกเสือเนตรนารีจราจรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องขอขอบคุณสภ.นาหวายที่ให้ความอนุเคราะห์ ในการให้ความรู้และบรรยายให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านอรุโณทัยในวันนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโรงเรียนบ้านอรุโณทัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ